สวัสดีค่ะ อาบน้ำแล้วจะไปไหน ไปเดินเล่น
ไปเดินเล่น
ไปเดินเล่นสักกันหน่อย
แต่เห็นที่ปาก
บอไปย่างไป
ที่ป่านว่าอาบน้ำ เดี๋ยวตัวเหม็น เดี๋ยวบุ้ม
เดี๋ยวเป็นกระตุ่มคันคาย
เหม็น ที่ป่านจะโดนคาราไม้เลยแหละ
อะไรล่ะพ่อเหนียรัน
อย่าไปกวนบ้านเขา
อย่าไปกวนบ้านเขาพนาหลานมา อาบน้ำแล้วก็โอ้ผู้ใดเปิดประตูไว้พอดีเลย ไปเดินเล่นสักหน่อย ไปกันเลยเด้อจ้า รั้วตะกิ้งก็เสร็จแล้ว น้องพีมี่ อันนี้หัวตะกิ้งแล้วแล้ว แล้วแล้วนะจ๊ะ <laughs> นาง
พี่สาวไหม
ตุ๊บเท่งนอนแล้วตุ๊บเท่งนอนแล้วนางบอกว่าวัวตุ๊บเท่งนอนแล้ว อันนี้ วาลินก็นอน
ดู กินท้องนี่
กระทิงทองกินนมแม่
ว้ายกินท้องไม่ได้เราไปกินน้ำแม่ ใช่ยัง
เออ
แกต้องขี้หมู
ไก่อะไรมันวะ
แกต้องขี้หมู
ไก่โตขี้หมู
นี่ว่า
ไหนบางนี้หมอ
นี่เราก็มองคือกัน
ย่านปะ ไม่ต้องกลัวหรอกลูกนีโม่มันไม่ทำอะไร
นีโม่มันใจดีโอ้ยบักเอาบักเอาอุ้มอุ้ม
บ่อุ้มดอกลูกหุ่นรถผู้ใดมาอยู่รถไปเงี้ยพวนมาอยู่ ไปนั่น
ไปพุ่น
รถใครมา มาเดินเล่น
มึงจักรยานกัน
นู่นพี่คิว
พี่คิวอยู่นู้นใช่ไหม นี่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 
ยืนก่อนยืนก่อนรอให้รถไปก่อน รถมาค่ะรถมา รถมา
โอ้ยยายพวกไปชมมันพันลง
<laughs> นี่พวนไปส่งพานลง
อยากไปพูด
เดินไปแค่ทุ่งนานั้นนะ ไปเดินลงไปหน่อยนึง
ไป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 
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องกลัวอยู่กับแม่ เดี๋ยวรอให้มันไปก่อน ไอ้ขาวไปกับไอ้นีโม่ไป <laughs> กลัว ไอ้ขาว ไป ไปเราเดินไปทางนู้น
ไม่ต้องกลัวใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
เพราะว่าเราสิเอาค้อนมันตีมันสิห้องแองแอง
<laughs> โอ้ยเรา
เอา ยิงมันเลย
ตามภาษาได้หน่อยเอาดีดมือเจ้าของนะดีดมือนั่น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 แม่บอกแล้วว่าสิดีดมือเจ้าของ
ไปทำไม ไปทำไมเจ้ายังไม่กิน
ไปลงไปไล่ไก่ไปวิ่ง ไป
เจ้า
นาง
เจ้า
จะไปไล่ไก่แล้วพี่น้อง นางบอกว่า ไล่ไก่เขาคอกเขานะ แดดร่มลมตก บ้านนอกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ จ้าจ้า ไปแล้ว เด็กน้อย เด็กน้อยเอาแล้วจ้ะ เอาแล้วจ้ะเด็กน้อย เอาแล้วจ้ะ เอาแล้วจ้ะเด็กน้อยไล่ไก่แล้วจ้ะ ไล่ไก่พ่อเงียรันแล้วจ้ะ
ไปทำไมไปหาเพื่อนทำไม ไป
มันไปหมดแล้วไก่
ไปมันมือนี่เลย โอ้เดี๋ยวเอากุ้งหิน ใส่ไร เอาไปต้มกินบ่ไก่
เอาไปปะไก่ไปจับมาดูไก่อย่าไปต้มกิน
เอาดอก เดี๋ยวพี่ร้านได้
เดี๋ยวไปเยรันดา
เดี๋ยวพี่เอายางเขาไว้อันยิงหมา ก็ต้องยิงไก่น้ำเขาว่าเขาอะไรไก่
ไปยังปุ่นไปยังปุ่นมาคืนพี่ก็ได้มะ
ที่บุตรรู้ฟูแน่แล้ว เขาแข็งแรง ขึ้นมา ขึ้นมาเหมือนเราเพียง แรง
บ่แลนแม่ไม่ไงมาพี่มามาพี่มาพี่ อุ้ยหอยผู้ใดกลนี่ปูอ่ะ พ่นพ่นขึ้นไป ขึ้นไปได้บ่นั่นสิไปได้บ่นั่นป้าน้ำ ลงมาพี่พุ่น อ๋อ บักขาวทันทีมันคือหอดพุ่นแล้วเฮ้ยว่าแมนบักขาว แมนบักขาวไปทางใด ลงมามาพี่มา โอ้ยผู้ใดมาขุดปูเนาะจึงได้ขุดถึงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จังได้ขุดเถิง มามามาเออรูปูว่าสัน
ยิงกันไปซื้อกันแหละ
มันไปคุยกันหรอปะ โอ้ ไหวพาน้ำหลวงพะไงบ่ ไปทางไหนอีก รถจักรยาน ใกล้ตายเหม็นๆไป
มันยังบ่เหม็น
เป็นหยังคือบ่เหม็น
เพราะว่า หันเฮาลงไปเบิ่งแค่นี้
พ่อใหญ่ออดตัวนั้นขี่จักรยานมาอยู่
มีอด
พ่อใหญ่ออดขี่รถเก๋งมัน โอ้พ่อใหญ่ออดคือขี่รถเก๋งเนี่ยวะ
โอ้ย
ขี่รถเก๋งก็น้องพิมมี่ว่า
โอ้ยโอ้ยขี้ใจดีนะ
พ่อใหญ่ออดคือใจดี
แล้วค่ะเป็นอันตุ๊กตา
จะกินข้าวก็ยัง
แล้วพาเป็นตุ๊กตา เล่นเกมเล่นเกม แม่พาเยแบบนี้
ไม่ต้องกลัว กลัวตุ้มตามบ่
ตุ้มตามมันคือไห้นะ
นางบอกกลัวตุ้มตามนี่ตุ้มตาม
แล้วค่ะตุ้มตามมันคือแบบนี้
ตุ้มตามคันไง
มันโดนอะไรมา
มันไม่โดนอะไรมาหรอก มันคัน
แม่แย่อยู่
เอิ้นเบิ้ง เอิ้นเบิ้งดู
เรียกกันเฮงทาง เฮ้ยเฮ้ยมึงมามากูได้จังไหน
พูดไม่พอเลย
ไอ้กูแย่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 กู
ออกไม่ได้แล้วจ้ะ
แม่มันเงื้อ แย่กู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 แย่ ออกได้
อันนี้ประตูรั้วตะกิ่ง ระวังมันจะล้มทับนะ มันจะล้มทับนาเด็กน้อย เออเฮอ เออเฮอ อย่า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 วินอย่าวิน
ไหนจ๊ะ เป็นม้วนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันมองน้องพิมมันว่าน้องพิมไม่กินอันเพียงยังไง
เฟียงผู้ใดน่ะ
เพียงน้องพิมกำลังกิน
โอ้น้องพิมพ์กินเฟียง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> วารินวารินร้องหุ่นพญายไรไหมหุ่นเปิดประตูพญายไรเปิดประตูพญายไร เออเปิดประตูไว้รอพ่อไรเร็วๆโอ้เก่ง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 พี่น้องเอ้ยแข็งแรงแข็งแรงพอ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 โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลย
มันไม่หลบ
หลบมาหลบมา
เจ็บ ค่ะ ค่ะพี่เปิดประตูให้แล้ว
ปิดประตูปิดประตูแล้วปิดปิดปิด เปิดแล้วก็ปิดไป อ้าวลากมาลากมา
ไม่ได้
ก้อนนี้ลูกก้อแบบนี้แบบนี้
อ๋อ เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้า
กอตำตำตัวเจ้าของคนหน่อยกอนี้ กอไป นี่ทำแบบนี้ ไป ไปไปดันไป ดันไป พญายจะออก พอพอพอพญายออกได้อยู่นี่ ขี้หมูนั่น
เฮ้ย
<laughs>
กินเช้าดีกว่า
กินเฟียงแทนควายเหรอ แทนงัวเหรอ
มันออกเลยหรอก ว่าเขากินเฟียง
มาเร็วมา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 
ไม่กินเฟียงบ่ มาบอกว่า กินอยู่ไปกินยังไง
บ่ต้องปิดนะโน่นวาลินนางนอนแล้ว นี่วาลินนอนวาลินน้อยนอนอยู่ตูดแม่ กับกระทิงทอง
วันนี้เดี๋ยวแม่ตรวจใจดิ
เออ <laughs> วาลินเดี๋ยวแม่จะตดใส่เด้อว่าสั้นนางบอก วาลิน ตุ๊บเท่งวะ
ตุ๊บเท่ง มันพากันยังไง
เออพากันเฮ็ดอีหยังนอน
มันหยังไม่หยังเนี่ย
นอนไงลูก
นอนหยังอะไรเนี่ย นอนหยัง บักฝรั่งร้อยอ่ะ
นอนยำหมักฝรั่งละ
โอ้ย ที่ไม่กินลูกอมเนี่ย
กินลูกอมได้ไงฟังผุ
ตอนนั้นหนู ตายอย่างอ่ะ ไป
ปฏิทิน
อ๋อ
<laughs> ตกใจไก่ เอารถเป็นอะไร มา
พ่อรถที่เราไม่ได้เยอะไหน
ปิดประตูไปก่อนพูดปิดประตู
พ่อใหญ่ออกไปข้างนอก
ไม่อยากไปข้างนอก
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาเมื่อนี้มาดูนี่ นี่อย่าง สวนผัก เขาเรียกผักอะไร
ผักกินน
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งผักชิน
ผักหูเสือ
ผักหูเสือ
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้ง
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
มะเขือ
มะเขือ
คืน
คืน
มะละกอ
มะละกอ
น้อย
น้อย
อย่าเข้าไป เดี๋ยวจะเป็นคันคายนะ
ขี่รถไปก่อน เหม็น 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 รถเตะ เพียงแต่มีรถบ่อยมีรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ด้วยนะคะ
เล็บเปิด เดี๋ยวทำให้อีก
เออ นี่เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียนนี่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
เอาให้อีก
บ๊ายบายเลย
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายกัน